ที่อ่าวคุ้งกระเบนแห่งนี้นะครับเราใช้พลังงานสะอาด ให้ชีวิตปูและสร้างอาชีพประมงอย่างยั่งยืนคู่กับท้องทะเลไทยตลอดไป ครับก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงอ่าวคุ้งกระเบนนะครับซึ่งเราก็จะไปหน่วยสาธิตการเลี้ยงสัตว์น้ำในอ่าวคุ้งกระเบนเพื่อไปเยี่ยมชมธนาคารปูนะครับโดยการใช้โซลาร์เซลล์ในการประหยัดพลังงานเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ลดการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากกิจกรรมธนาคารปูนะครับแป๊บเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันครับ ย้อนไปในอดีตประมาณ10 ปีที่แล้วนะครับเพราะว่าในอ่าวคุ้งกระเบนเนี่ยชาวประมงก็จะเป็นชาวประมงที่วางลอบปูหรือวางอวนปูแต่ว่า10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยชาวประมงเขาไม่สามารถจับปูได้เลยเพราะว่าปูในอ่าวหรือปูในพื้นที่ใกล้เคียงมันหายไปหมดชาวประมงก็เลยมาที่ศูนย์แล้วก็ถามศูนย์ว่า ปูม้าในอ่าวหายไปไหนฉะนั้นเราก็แนะนำเขาว่าการที่จะให้ทรัพยากรธรรมชาติกลับขึ้นมาสมบูรณ์ดังเดิมก็มาร่วมกันทำธนาคารปูซะซึ่งเราก็มีการพัฒนามาเรื่อยโดยการมีส่วนร่วมของชาวประมงก็เอาปูไข่นอกกระดองมาให้เรายืมพอยืมเสร็จเขี่ยไข่เสร็จปั๊บเราก็คืนแม่ปูให้เข้าไปลูกปูเราก็มาฟักเสร็จเราก็ปล่อยลงในธรรมชาติปูม้าเนี่ยหวนคืนกลับมาในอ่าวคุ้งกระเบนจากการมีส่วนร่วมของชาวประมง ตรงนี้เนี่ยเราก็ทำเป็นจุดเรียนรู้ให้กับชาวประมงในหลาย ๆ ที่และปัจจุบันนี้ก็มีธนาคารปูไม่ต่ำกว่า10 แห่งในหลักการทำงานของธนาคารปูไข่ก็คือการที่เราใช้ถังระบบเนี้ยชุดเนี้ยทั้งหมด8 ใบมีท่อต่อถึงกันหมดเมื่อเราเติมน้ำไปในถังแล้วเรามีหัวลมให้ลมตลอดเวลาแล้วเราก็นำไข่ปูที่เราเขี่ยจากแม่ปูเรียบร้อยแล้วเอามาใส่ถังฉะนั้นไข่ปูที่อยู่ในถังเนี่ยจะเกิดการล่องลอยอยู่ในถังจนกระทั่งมาถังสุดท้ายถังที่8เนี่ย ถ้าปูฟักเป็นตัวแล้วลูกปูที่เราเรียกว่าโซเอียเนี่ยเขาจะลอยอยู่ผิวน้ำแล้วก็จะไหลตามน้ำลงไปถังรวบรวมลูกปูอันนี้ก็จะเป็นลูกปูที่แรกฟักแล้วเรียกว่าโซเอียนะฮะเสร็จแล้วก็จะรวบรวมลูกปูพวกนี้ไปปล่อยในธรรมชาติคือเราต้องใช้ไฟฟ้าก็คือใช้ไฟหลวงในการทำให้เกิดออกซิเจนให้เกิดลมให้ไข่เนี่ยล่องลอยอยู่ในน้ำน้ำหมุนเวียนตลอดเพื่อไข่ที่อยู่ในถังเนี่ยจะไม่จมถ้าจมเมื่อไหร่ไข่ก็จะเสียนะครับเราก็มาใช้ แผงโซลาร์เซลล์ขึ้นไปติดตั้งบนหลังคาเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วส่งกระแสไฟฟ้าลงตู้ control หรือตู้ควบคุมตรงนี้เสร็จแล้วจะเก็บกระแสไฟฟ้าเข้าไปในแบตเตอรี่เมื่อจะใช้งานกระแสไฟฟ้าจากแบตเตอรี่จะถูกจ่ายมาที่อินเวอร์เตอร์ที่เรามีอยู่ก็จะแปลงกระแสไฟฟ้าจาก 12 โวลต์หรือ 24 โวลต์ให้ไปเป็น 220 ใช้กับปั๊มลมปั๊มน้ำของเรา ฉะนั้นตรงนี้เราก็ไม่ต้องใช้ไฟหลวงประหยัดค่าไฟด้วยแล้วก็ลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากการใช้กระแสไฟฟ้าด้วยนะครับ ทำธนาคารปูเนี่ยเราต้องใช้ปั๊มลมต้องใช้ปั๊มน้ำนะครับซึ่งตรงนี้ต้องเปิด 24 ชั่วโมงคือ 1 ชาวประมงต้องเสียค่าไฟ 2 การใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็จะทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นมา 0.56 กิโลกรัมต่อ 1 หน่วยที่เราใช้ไฟ ตอนนี้เราก็มาคิดว่าเอ๊ะถ้าจะเกิดความยั่งยืนและชาวประมงเนี่ยลดค่าใช้จ่ายลงเราต้องเลือกพลังงานที่เหมาะสมกับการทำธนาคารปูซึ่งก็ได้แก่พลังงานแสงอาทิตย์ในระบบเราเนี่ยเราใช้ปั๊มลม 130 วัตต์ใช้ปั๊มน้ำ 80 วัตต์วันหนึ่งเขาต้องจ่ายค่าไฟ 17 บาทนะครับ แต่พอเราเอาระบบโซลาร์เซลล์เข้ามาเนี่ยเขาไม่ต้องจ่ายค่าไฟนะเขาก็ลดค่าใช้จ่ายค่าไฟลงไปละตอนนี้พลังงานทดแทนไม่ว่าจะโซลาร์เซลล์หรืออะไรเนี่ยเริ่มมีใช้ในทางด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำมากขึ้นฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเราพัฒนาไปเรื่อยๆเราสามารถใช้พลังงานทดแทนเนี่ยทำให้เกิดการ เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเกิดความยั่งยืนนะครับลดการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยโลกก็ จะเกิดภาวะโลกร้อนน้อยลง